คุณคิดว่าครีมกันแดดที่ดีต้องมีลักษณะยังไง ต้องหนาสิ ถึงจะปกปิดสิวของฉันได้ ผสมแป้งเยอะๆ ทาไปจะได้แห้งเลย ไม่ต้องเปลืองแป้ง อุดตันรูขุมขน อึดอัดผิวก็ช่างมันเถอะ ทาเสร็จต้องขาวเลยนะ เพราะผิวดำ อยากให้คิดว่า ผิวขาวตั้งแต่เกิด ถามจริงๆ นั่นคือครีมกันแดดที่ดีเหรอ แล้วเคยถามผิวบ้างไหม ว่าผิวต้องการอะไร เพราะผิวพูดไม่ได้ หยุดทำร้ายผิวด้วยสิ่งที่คิดว่าดีเถอะ ครีมกันแดดที่ดี คือครีมกันแดดที่ใช้ได้ดีในชีวิตจริง เนียนได้และต้องไม่สร้างความอึดอัดให้ผิวด้วย ใหม่ W2M กันแดดละลายได้จาก B'Secret เพราะเรารู้ว่าผิวต้องการอะไร เรียบเนียน ปกปิด แต่ให้ความสบายผิว เมื่อผิวคุณไม่อึดอัด ผิวคุณจะเปล่งประกายความสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ จึงค้นคว้าผ่านการวิจัย และได้นวัตกรรมใหม่ โดยใช้ส่วนผสมโครงสร้างพื้นฐานจากน้ำผึ้งป่า Honey Foundation ทำให้มีคุณสมบัติ W2M Whip Matte Mousse กันแดดละลายได้ ให้ความสบายผิวคุณด้วย 3 คุณสมบัติ วิปเบาดุจวิปครีม เรียบเนียนเหมือนผิวธรรมชาติ Matte ให้ลุค matte ไม่เหนียวเหนอะหนะ เคลือบผิวหมดจด มูส เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มแบบมูส อ่อนนุ่มละลายได้ ไม่อึดอัดผิว รวมเป็น W2M ไม่เหนอะหนะ ไม่อึดอัด สบายผิว เรียบเนียน เป็นธรรมชาติ ปกปิดจุดด่างดำ อำพรางรูขุมขนไม่ให้เกิดการอุดตัน และด้วย SPF 50 PA บวกจึงปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB หน้าหนาวผิวแห้งเป็นขุยหรอ ก็เอาอยู่ หน้าร้อน เหงื่อออกผิวเหนอะหนะหรอ ก็เอาอยู่ หน้าฝน อากาศชื้น ผิวเปียกหรอ ก็เอาอยู่ มั่นใจทุกเวลา สวยได้ทุกฤดู แดดเมืองไทยจะแรงแค่ไหน หลอดเดียวก็เอาอยู่ ใหม่ W2M กันแดดละลายได้ สุดยอดนวัตกรรมจาก B'Secret แบรนด์แรกและแบรนด์เดียว ราคาเพียง 360 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ